สวัสดีครับร้านแฉ่งการเกษตรครับวันนี้ผมมีนะครับเลื่อยยนต์นะครับตัวใหญ่จัมโบ้นะครับตัวนี้ติดยอดตลาดนะครับชื่อยี่ห้อนะครับมิตซูฟูจินะครับลูกค้าตัวนี้เป็นขึ้นชื่อว่าขายดีนะครับสำหรับท่านที่เคยเห็นในท้องตลาดนะครับจะเห็นว่าแบรนด์นี้ขายราคาสูงนะครับแต่วันนี้นะครับร้านแฉ่งการเกษตรนะครับมาจัดโปรให้ลูกค้านะครับสำหรับร้านเรานะครับให้พิเศษนะครับวันนี้ครับจากราคาปกตินะครับ 2,990 บาทนะครับแต่ร้านแฉ่งขายมิตซูฟูจิตัวนี้ในราคาที่ 1,990 บาทเท่านั้นครับลูกค้าจัดโปรโมชั่นพิเศษครับตัวนี้นะครับเป็น สามารถใส่บาร์ได้ถึงตั้งแต่นะครับ18 นิ้วถึง 22 นิ้วนะครับสามารถใส่บาร์ได้ยาวนะครับลูกค้าแล้วก็ลานสตาร์ทตัวนี้เป็นลานสตาร์ทเบานะครับลูกค้า เสื้อสูบเป็นอลูมิเนียมทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเสียงของเจ้าตัวมิตซูฟูจิเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับลูกค้า โอเคครับลูกค้าสำหรับท่านที่ได้ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมสีนะครับลูกค้าสำหรับสีแรกนะครับเป็นสีส้มนะครับลูกค้า ให้สีที่เข้มและเทาครับสวยมากนะครับลูกค้า MF 3850นะครับตัวนี้เป็นเลื่อยใหญ่นะครับลูกค้าและสีที่2นะครับลูกค้า สำหรับเจ้ามิตซูฟูจิของเรานะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับลูกค้าตัวนี้ก็เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับลูกค้าเอ้ยน้ำเงินน้ำเงินเนาะสีนี้โอเค ราคาเราจัดโปรโมชั่นนะครับลูกค้าสำหรับท่านที่อยากได้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับลูกค้าเหลือเพียงเท่าที่เห็นในตอนนี้นะครับลูกค้าจากราคาปกติมิตซูฟูจิตัวนี้อยู่ที่ 2,990 บาทตอนนี้เอาไปนะครับ 1,990 บาทเท่านั้นครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็พิมพ์ชื่อนะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับและที่อยู่นะครับไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ร้านแฉ่งการเกษตรสวัสดีครับ